เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินช่วงนี้ คุณอาจจะนิ้วล็อก เพราะสภาพการเงินของคุณคล่องมาก นับเงินไม่ขาดสายเลยทีเดียว เรื่องของการงาน การงานของคุณยาแก้ปวดต้องมาแล้วแหละ คนเกิดวันอาทิตย์มีดวงการเงินเจอความจุกจิกวุ่นวาย รายได้ของคุณก็มาเรื่อยๆ แต่ทำให้คุณเหนื่อยมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ส่วนคนโสดตอนนี้อยู่ในช่วงเวลารอคอยความรัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวและหาเงินเข้ากระเป๋า ต้องขยันถึงจะเก็บเงินได้เยอะ เรื่องของการงานอุปสรรคปัญหาทำให้คุณปวดหัวปวดใจ ขอให้คุณอดทนและก็กลั้นใจสู้ต่อไปก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน คอยประคับประคองชีวิตคู่ ส่วนคนโสดเนื้อคู่ของคุณกำลังจะมาอีกไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้รัดเข็มขัดให้ดีหน่อย เพราะอีกไม่นานคุณจะมีเหตุต่างๆ ที่จะต้องควักเงินเข้ากระเป๋า จ่ายออกไป จ่ายออกไปเป็นก้อน
เรื่องของการงาน
มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับความก้าวหน้าเข้ามาแล้วทำให้คุณชื่นอกชื่นใจก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรู้สึกดีต่อกันไม่จืดจางไปเลย ส่วนคนโสดมีโอกาสสานสัมพันธ์กับใครสักคนที่คุณถูกใจและกลายเป็นรักแท้ในอนาคต สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธหากหวังเงินก้อนหรือเงินก้อนใหญ่ๆต้องรอไปก่อนงานที่ทำอยู่สร้างรายได้แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรื่องของการงานบอกได้เลยว่าปังหนักปังสุดๆจะทำอะไรตอนนี้ขอให้ตั้งอกตั้งใจผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีชีวิตของคุณมีความสุขตามอัตภาพไม่หวือหวาส่วนคนโสดถึงเวลาสละโสดคนดีๆจะเข้ามาหาคุณแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินยังต้องเผชิญหน้ากับค่าใช้จ่ายที่เยอะมากและเต็มไปหมดเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณถือได้ว่าก้าวหน้าแม้จะเจอการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีบ้างก็ตามแต่ก็ดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆขอให้คุณสู้ต่อไปเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่ต้องกังวลเพราะความรักของคุณนี่แหละคือคู่แท้จะไม่ทอดทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาขอสมัครเป็นคนดูแลหัวใจในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินแม้ต้องเจออุปสรรคปัญหาค่าใช้จ่ายหลายอย่างแต่คุณก็สามารถผ่านไปได้ไม่ขัดสนแต่อย่างใดเรื่องของการงานความฝันของคุณใกล้จะเป็นจริงแล้วการงานของคุณความก้าวหน้าของคุณจะดีขึ้นตามลำดับจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีต้องเคลียร์ความสัมพันธ์กันบ้างในบางครั้งเพราะทำให้คุณอึดอัดใจส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแท้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีเพียงแต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างก็จะดีที่สุด เรื่องของการงานถึงแม้คุณจะเหนื่อย คุณจะท้อปาดเหงื่อแค่ไหนแม้ว่างานของคุณจะร่วมงานกับคนหมู่มาก แต่คุณก็รู้สึกดี เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันทุกอย่างลงตัวมาก ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาแบ่งปันความรู้สึกทำให้ช่วงเวลาดีๆเข้ามา ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ